คุณผู้ชมครับล่าสุดอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์จากกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะครับได้ออกมาเปิดเผยยอดบริจาคของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินก่อนนัดชุมนุมใหญ่วันเสาร์ที่จะถึงนี้ที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับพวกเขาใช้บัญชีของมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนะครับโดยการเบิกจ่ายนั้นเพื่อให้เกิดความโปร่งใสก็จะต้องมี3คนนะครับใช้อำนาจ2ใน3ก็คือคุณปานเทพอาจารย์แก้วสรรแล้วก็ทนายนกเขา3คนนะครับและบอกว่าภายหลังจากการเปิดรับบริจาคทั้งหมดทั้งมวลนะครับเมื่อจัดกิจกรรมเสร็จสิ้นก็จะมีการชี้แจงรายละเอียดของการใช้จ่ายนะครับแล้วก็จะปิดบัญชีการรับบริจาคในวันที่ทำกิจกรรมเลยนะครับปิดเลยนะปิดเลยแล้วก็รายได้ส่วนที่เหลือก็จะนำเอาไปมอบให้กับทางกองทัพภาคที่2ให้ทหารเนี่ยนะครับได้ไปบำรุง แล้วก็เอาไปปกป้องประเทศชาติและก็อธิปไตยต่อไปนะครับนี่คือการเปิดรับบริจาคผ่านมา24 ชั่วโมงหรือว่า1วันเต็มๆนะครับยอดทะลุไปกว่า9 ล้าน 1 แสนบาทนะครับคาดว่าเร็วๆนี้ก็จะทะลุหลัก10 ล้านอย่างแน่นอนนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับ จำนวนมากเลยล่ะใช้คำนี้นะครับที่ให้การสนับสนุนบริจาคเงินแค่เพียงวันเดียวแตะหลัก10 ล้านบาทนะครับหลังจากนี้ก็ต้องรอจับตาดูการชุมนุมซึ่งบอกว่าจะเป็นการชุมนุมวันเดียวเลิกนะครับไม่ได้เป็นการชุมนุมยืดเยื้อหรือว่ายาวนานตั้งแต่ประมาณ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มร่วมกันร้องเพลงชาติให้ดังสนั่นหวั่นไหวไปถึงประเทศกัมพูชาเพราะว่าก่อนหน้านี้เขมรก็นัดชุมนุมมีคนออกมาเป็นแสนจากประชากร17 ล้านคนไทยมี65 ล้านนะครับก็รอดูว่าประชาชนคนไทยจะออกมาแสดงพลังรักชาติรักแผ่นดินกันขนาดไหนแต่ที่แน่ๆกลุ่มนี้เขาประกาศขับไล่นายกอุ๊งอิ๊งด้วยนะครับ